และแน่นอนเมื่อวานนี้นะครับการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบห้า คนบุรีรัมย์เกมส์ก็มีพิธีปิดอย่างเป็นทางการไปแล้วเราย้อนกลับไปดูบรรยากาศแล้วก็รวมไปดูบทสรุปของการแข่งขันในครั้งนี้กันครับ นี่ครับบรรยากาศเมื่อวานนี้นะครับก็มีนายมงคลวิมลรัตน์อธิบดีกรมพละศึกษาได้เป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คนบุรีรัมย์เกมส์โดยมีนายปิยะ ปิดนำผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นายสมชายศรีล่าน้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชผู้บริหารกรมพละศึกษาและคณะกรรมการจัดการแข่งขันร่วมในพิธีปิดที่ตึกคอมเพล็กซ์มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ สำหรับพิธีปิดการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นด้วยขบวนพาเหรดของผู้แทนนักกีฬาทั้งสิบเขตเข้าสู่สนามตามด้วยขบวนนักกีฬาของจังหวัดบุรีรัมย์ก่อนจะเป็นการโชว์ในชุดอีสานฟอร์ฟัน ส่งท้ายคนบุรีรัมย์เกมส์ ก่อนที่นางกัญญารัตน์ท่วมไทยสงฆ์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบุรีรัมย์จะกล่าวรายงานสรุปการแข่งขันต่อด้วยพิธีการส่งต่อ ธงการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติโดยนายสมชาย ลีล่าน้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชรับธงและโบกสะบัดเพื่อแสดงถึงการพร้อมทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นครศรีธรรมราชเกมส์ เท่ากับว่าก็จะไปภาคใต้บ้างนะครับหลังจากที่อยู่อีสานในปีนี้ครับ
ค่ะ
โดยการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นครศรีธรรมราชเกมส์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชคาดว่าจะจัดการแข่งขันในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเจ้าภาพจังหวัดนครศรีธรรมราชก็มีการวางแผนที่จะจัดการแข่งขัน ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ชนิดกีฬานะครับ นี่ครับก็ถือว่าเป็นการส่งต่อด้วยนะครับให้กับเจ้าภาพในปีหน้าในขณะที่ผลการแข่งขัน
ค่ะ
ใน การแข่งขันครั้งนี้นะครับคนบุรีรัมย์เกมส์ก็ปรากฏว่า เจ้าเหรียญทองเนี่ยเป็นเขตสิบกรุงเทพมหานครนะครับ ทำไป เจ็ดสิบหก เหรียญทอง ห้าสิบแปด เหรียญเงิน ห้าสิบสอง เหรียญทองแดงอันดับสองเป็นของเขตสอง ทำไป สี่สิบเอ็ด เหรียญทอง สามสิบสอง เหรียญเงิน สี่สิบเก้า เหรียญทองแดงและอันดับสามคือเขตสาม สี่สิบเอ็ด เหรียญทอง สามสิบเอ็ด เหรียญเงินและ ห้าสิบเอ็ด เหรียญทองแดงละครับ นี่แหละครับก็ปิดฉากไปนะครับสำหรับกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติที่แข่งขันกันมาต่อเนื่องเลยนะครับเดี๋ยวปีหน้าก็เจอกันใหม่ที่นครศรีธรรมราชนั่นเอง
ค่ะ อืม ก็เป็นอีกหนึ่งเมืองเลยที่มีประสบการณ์ในการจัดการแข่งขันมาหลายชนิดกีฬาเรื่องของสนามก็มีความพร้อมนะคะ
ครับ
เดี๋ยวยังไงรอติดตามกันด้วยนะคะ